เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ บ้านเราก็เลยมาทำระบบปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ทุกคนก็เป็นแหล่งกำเนิดน้ำในไร่ของเรานะคะ
นี่
เป็นบ่อใหญ่เลยค่ะ1บ่อนะคะของเราจะเป็นปั๊ม1แรงนะคะ
ค่ะ ปั๊ม
พลังงาน 750 วัตต์ ใช้แผงโซลาร์เซลล์จำนวน 2 แผงนะคะแต่ละแผงก็พลังงาน
แต่
450 วัตต์นะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็จะนำเป็น 3 แผงนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นค่ะตอนนี้ทีมช่างก็กำลังปรึกษากันนะคะว่าเจ้า
ตอนคน ไอ้
3 แผงเนี่ยทำไมน้ำมันถึงไม่ ทำงานนะท้ายแล้วเราก็ได้ใช้เพียงแค่ 2 แผงโซลาร์เซลล์นะคะพอได้ต่อระบบไฟเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะได้ระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นท่อเมนน้ำแล้วก็ต่อสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ เตรียมพร้อมในการเพาะปลูกพืชผลต่อไปแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นคลองเล็กนะคะ เมื่อ test ระบบดีแล้วเนี่ยเราก็จะหาพันธุ์ พืชที่เราตั้งใจจะมาแปลงต่อไป
ปลูก
แล้วนี่ก็เป็นน้ำที่ไหลจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แรงไม่มีตกเลยค่ะ ถ้าแดด แรง น้ำก็แรงค่ะ ไร่ของเราเป็นไร่ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งสวนเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ตามศาสตร์พระราชาค่ะ